ห้า เทคนิคสำหรับการลดน้ำหนักการดูแลตัวเอง การเริ่มต้นการดูแลตัวเอง Darun ตัดสินใจที่จะลดน้ำหนักหลายรอบมากในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา น้ำหนัก Darun ขึ้นจากเมื่อ สิบ ปีที่แล้วอะค่ะ มาเกือบ ยี่สิบ กว่ากิโล จากเคยน้ำหนัก ห้าสิบ กิโล ขึ้นมาเกือบ แปดสิบ ก็คือประมาณเกือบ สามสิบ กิโลนะ ยี่สิบ กว่ากิโลกรัม เกือบ สามสิบ กิโลกรัม แล้วทำยังไงให้เราลดได้ สิ่งที่สำคัญเลยอะค่ะ ก็คือใจเรา เรารักตัวเองมากพอไหม เมื่อก่อนเราอาจจะยังรักตัวเองไม่มากพอ พอเรารักตัวเองไม่มากพอ เราก็ยังไม่อยากลด เราก็รู้สึกว่าเรายัง enjoy eating เรายังสนุกกับ เรารู้สึกว่าฉันก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่ แต่สิ่งที่ทำให้ Darun ตัดสินใจ คือ Darun กลัวโรคต่างๆที่จะเข้ามา เพราะพออายุมากขึ้น ความเสื่อมต่างๆเกิดขึ้นมา เมื่อก่อนตอนที่ Darun อายุประมาณ ยี่สิบ กว่าๆ ไม่เคยเป็นสิวเลยค่ะ แล้วพอเราฮอร์โมนเปลี่ยน พอเรา สามสิบ อัพ ฮอร์โมนเราเริ่มเปลี่ยน ทำให้เราเป็นสิว และน้ำหนักขึ้นด้วย พอน้ำหนักขึ้น ระบบการเผาผลาญของเราเริ่มไม่ดี เราจะดูแลตัวเองยังไง ก็เลยมาฉุกคิดว่าเราต้องกลับมาดูแลตัวเอง เราจะกลับมาดูแลตัวเอง เรารักตัวเองมากพอละ เราอยากดูแลตัวเอง เราอยากจะสุขภาพดี ถ้าเรารักตัวเอง ก็จะเผื่อแผ่ไปถึงคนรอบข้างของเราด้วย เราอยากจะมีความสุขกับคนรอบข้างของเรา มีความสุขกับครอบครัวของเรา ข้อแรกคือเราต้องรักตัวเองให้มากพอค่ะ ข้อสองคือการตัดสินใจ ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายในการลดน้ำหนักในชีวิตของเรา Darun เคยลดน้ำหนักมาบ่อยมาก แต่ก็ไม่สำเร็จสักที จนครั้งนี้เอาละ เราต้องทำให้ได้ พอเราตัดสินใจแล้ว ข้อสาม เราต้องลงมือทำ การลงมือทำ ตัดสินใจเลยค่ะว่าเริ่มวันนี้ บางคนบอกอ่ะขอวันพรุ่งนี้ละกัน วันนี้ยังกินอีก อีกนิดละกัน เดี๋ยวค่อยเริ่มพรุ่งนี้ ผัดวันประกันพรุ่ง เราต้องทำ action now เราต้องทำเดี๋ยวนี้เลยค่ะ เราต้องทำวันนี้เลย ถ้าเราทำวันนี้เลย ลดได้แน่นอนค่ะ เราจะดูแลสุขภาพ และลดน้ำหนักได้แน่นอน พอ Darun ตัดสินใจแล้วก็มาศึกษาหาความรู้ไม่ว่าจะเป็น YouTube ต่างๆ การลดน้ำหนักต่างๆ จน Darun ได้มาเจอเทคนิคการลดน้ำหนัก ในช่วงแรก Darun ไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะคะ ก็จะลดด้วยการทานอย่างเดียวก็คือการทำ ไอ เอฟ Intermittent Fasting การ ลดน้ำหนักแบบ intermittent fasting จะมีการทานตามตามช่วงระยะเวลา คลิปหน้าดารันจะมาพูดถึง ไอ เอฟ intermittent fasting ดารันทำ สิบหกทับแปด ตั้งแต่แรก พอทำ intermittent fasting ได้ประมาณ หนึ่ง เดือนถึง สาม เดือน น้ำหนักลดลงไป เจ็ด กิโลกรัม ไม่เยอะนะคะ แต่ค่อยๆลด และผ่านไป หก เดือน ก็ลงไปอีก สิบ กิโลกรัม ค่อยๆลดไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นเริ่มออกกำลังกาย และก็ดูแลตัวเอง ทำให้ฮอร์โมนต่างๆ และก็การลดน้ำหนักต่างๆ น้ำหนักลงจนตอนนี้น้ำหนักเหลืออยู่ที่ประมาณ ห้าสิบหก กิโลกรัม ลงมา ดารันจะให้ปีนี้ลดลงอีกให้เหลือเท่าเดิมเมื่อ สิบ ปีที่แล้วก็คือ ห้าสิบ กิโลกรัมให้ได้ มา challenge ตัวเองกันนะคะ แล้วก็มาดูแลตัวเองกัน เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนที่อยากลดน้ำหนัก แล้วก็สิ่งหนึ่งที่สำคัญคือเราต้องวางแผนและเราก็ต้องมีเป้าหมายในการลดด้วยค่ะ ถ้าเรามีการวางแผนและมีเป้าหมายทำให้เราสามารถลดน้ำหนักได้ ข้อห้า เราต้องวัดผลได้ เราต้องชั่งน้ำหนักวัดสัดส่วนในช่วงแรก แต่อย่าชั่งน้ำหนักทุกวันนะคะ ให้ชั่งอาทิตย์ละครั้ง วัดสัดส่วนอาทิตย์ละครั้ง เราต้องวัดผลได้ด้วยค่ะ